สวัสดีครับ พบกับผมปางวิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ วันนี้ผมมีรถตู้ครอบครัว ราคาสบายกระเป๋า และที่สำคัญผมบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมซื้อสดไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับ และเจ้าของเดิมเขาทำการเก็บช่วงล่างมาให้ พร้อมใช้ทั้งคัน รถที่คุณอยู่กับผมวันนี้จะเป็น Hyundai H1 รุ่นย่อยตัว Deluxe ไมล์140,000ครับ ราคาออกห้างป้ายแดง 1,524,000 บาท วันนี้หายไปเกือบ 1 ล้านบาท เพราะวันนี้ขายแค่ 539,000 บาทเท่านั้น และที่แจ้งเลยประวัติดีสุดๆ เดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่าคันนี้สภาพเป็นอย่างไร Hyundai คันนี้เป็นเครื่องยนต์ A2 การขับขี่สนุกไหมเร่งทันใจหรือเปล่า ตามผมมาดูครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
เรามาเริ่มต้นชมเจ้า Hyundai H1 คันนี้กันเลย ต้องบอกอย่างนี้ครับ Hyundai H1 เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตมากนะ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ มันขับง่ายจริงๆ หลายๆ คนที่เคยทดลองขับนะ หรือหลายๆ คนที่ซื้อมาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ เป็นรถยนต์ที่ขับง่าย แต่ก่อนหน้านี้เขาใช้เครื่องยนต์รหัส A1 ซึ่งบางทีมันก็มีปัญหานู่นนี่นั่นโน่นบ้างนะครับ แต่พอมาเป็นเครื่องยนต์รหัส A2 ช่างยังบอกเลยนะครับว่าเครื่องทนจริงๆ ใช้งานได้ยาวๆ ไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะ ก็ยังมีบ้างรู้กันอยู่ครับ ปัญหายอดฮิตคืออะไรเทอร์โบนะครับ แต่ก็ไม่ได้พังกันง่ายๆนะ แล้วก็ค่า maintenance ไม่กี่ตังค์นะครับเรามาชมรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเขาน่ารักนะครับ ดูเป็นรถตู้ครอบครัวที่แบบ ค่อนข้างจะใหญ่ แต่ไม่ใหญ่มากดูความสูงของเขานะ ไม่ต้องกลัวเวลาเข้าห้างนะครับ ถ้าเป็นพวกคอมพิวเตอร์รถตู้หลังคาสูงมากๆเนี่ย เวลาเข้าห้างต้องดูดีๆนะ ไม่งั้นอาจจะขูดได้นะครับ อย่างฮุนไดเนี่ยลุยได้หมดนะครับผมไม่ต้องกลัวนะเพราะรถเราไม่ได้สูงอะไรมากโคมไฟหน้าของเขาก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกให้มาพร้อมนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดฝากระโปรงเลยดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัส A2 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี ให้กำลังสูงถึง 175 แรงม้า พร้อมแรงบิด 441 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ 5 สปีดครับ แรงบิดเพิ่มขึ้นนะ จากเครื่องก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ก็สตาร์ทไว้ตลอดนะครับ มาเข้ามาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังกันดีกว่า โอเคนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เข้ามาดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ มองเข้าไปในนู้นหนุนตะกล้อง พวกเม็ดอาร์คคมๆนะ แล้วก็นี่เลเวลมอกเห็นไหมครับ นี่เห็นปะนี่เลเวลมอกนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะขันไขนะครับ แผงข้าง ไม่มีไขเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ไม่มีไขเลยนะครับ แผงข้าง ไม่มีไขเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ รูกลมๆไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับ โอเค แล้วเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อกันเลยดีกว่านะครับ Hyundai H1 ก็จะเป็นรถที่มีประตูสไลด์นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งมันเป็นแมนนวลนะ คุณสามารถไปติดตั้งระบบไฟฟ้าเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคท่าทางการขับขี่ครับ นี่ ล้ออยู่นั่นนะครับ ผมนั่งอยู่หลังล้อ พูดง่ายๆนะครับ ก็เหมือนขับรถยนต์ รถเก๋งทั่วไป ปรับตัวการขับขี่ได้ไม่ยากนะครับ มาดูล้อกัน ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขอบ 16 นะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น 215 70 R16C ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ดูจากสเปคยางก็รู้แล้วว่าเขาจะเน้นเรื่องของความนุ่มนวลมาให้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า 70 ก็คือเปอร์เซ็นต์นะเทียบกับหน้ากว้างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรเลย และคันนี้เจ้าของเดิมเขาทำการเก็บช่วงล่างมาให้แล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับนะครับ กระจกมองข้างเราก็มีบานที่ขนาดใหญ่มากๆนะ ใหญ่เลยนะครับ ด้ามจับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ โอเคเลยก็จะมีกระจกเล็กๆบริเวณนี้ด้วยนะ เอาไว้เปิดรับอากาศแล้วกันเนาะ เพราะว่าคนไม่สามารถออกจากกระจกตรงนี้ได้นะครับ แล้วกระจกเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าประตูมันสามารถออกได้ทั้งสองฝั่งนะ อันนี้ไม่น่ากลัวเลยนะครับไปดูต่อท้ายรถกันดีกว่าครับ มาดูในทางด้านท้ายของเจ้า Hyundai H1 คันนี้กันบ้างครับ ด้านบนก็มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 นะครับ ขดลวดไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังมีมาพร้อมนะครับ ปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้พร้อม และเจ้าของเขาไปติดตัวกล้องบันทึกภาพด้านหลังให้มาอีกด้วยนะครับ แบต H1 แบต Deluxe แบต Hyundai กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ให้มา แล้วก็ล้ออะไหล่คันนี้ยังอยู่ครบ ไฟท้ายมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็การ maintenance ก็ดูแลไม่ยาก เพราะว่ามันไม่เกยเข้าไปที่บริเวณฝาท้ายเลยนี่เทียบกับแขนผม ยาวกว่าแขนผมนิดนึงนะ แล้วหลอดเป็นหลอดไส้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลอดขาดไฟดับอะไรขึ้นมา ค่าเปลี่ยนหลอดไม่กี่ตังค์นะครับ หลอดไม่ถึง100ครับเปิดฝาท้ายกันเลยดีกว่าครับ โช้คก็ทำงานสมบูรณ์ดีนะครับ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณปรับเบาะมาสุดนะ พื้นที่วางของมันก็จะลดลงตามนะครับ แต่เจ้าเบาะตัวนี้คุณสามารถปรับเลื่อนหน้าได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็แค่ดึงตัวนี้นะครับ แค่นี้เอง นี่เพิ่มพื้นที่เก็บของก็ดันเข้าไปขนาดนี้เลยนะครับ ก็สามารถวางของได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าของเขาใส่พรมกระดุมมาให้นะครับมาดูสภาพพรมด้านใต้นะครับ นี่คือสภาพของรถ สวยงามนะฮะ แล้วก็นี่ถ้าจะเอายางอะไหล่ลงก็ต้องปลดตัวนี้ด้วยนะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็เลื่อนกลับมาสมมติอยากวางของด้วยอยากโดยสารด้วยก็ประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ เวลาปิดฝาท้ายก็มันไม่ได้สูงอะไรมากนะ อย่างผมไม่ต้องเอื้อมแขนสุดนะครับ ผมอยู่แค่นี้ เห็นไหมงอแขนประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถปิดได้แล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อภายในตัวรถกันครับ ภายใน H1 ผมบอก feeling การนั่งขับขี่ก่อน อารมณ์เหมือนผมนั่งโซฟาอยู่บ้านและขับรถ เฮ้ยมันสบายนะ เบาะเขาอะดูแน่นๆเหมือนกันนะครับ เวลานั่งลงมานะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง มีรูระบายอากาศมาพร้อม เบาะตรงกลางนะครับ สามารถพับลงมา ก็มีที่วางแก้ว แล้วก็มีที่วางของ ถ้าเป็นผมผมจะไม่ให้ใครมานั่งตรงกลางนะ อันตรายนะครับ ก็มีไว้วางของก็เพียงพอแล้วนะครับ ถัดมาดูต่อที่คอนโซลนะครับ คอนโซลก็จะเป็น soft นะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้มาเลยนะครับ มีเก๊ะทั้งเก็บของด้านบนนะครับ และเก็บของด้านล่างนะครับ คันนี้ก็เจ้าของเขายังเก็บรีโมทไว้ให้ครบถ้วนดีนะครับ นี่ครับ ครบถ้วนนะ อันนี้รีโมทของ ASUS อันนี้รีโมทของ Hyundai นะครับ ตรงกลางก็มีหน้าจอนะครับ แสดงผลกล้องมองหลังด้วยนะครับ แอร์นะครับ เป็นระบบ manual นะ ทางด้านซ้ายสุดก็ปรับแรงลมเนาะ ตรงกลางก็เปิดปิดความเย็นนะครับ อากาศหมุนเวียนภายในรถเนาะ แล้วก็ความเย็นนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็เป็นทิศทางของลมนะครับ รวมถึงมีปุ่มไล่ฟ้าด้วย แล้วก็ปุ่มแอร์หลังอยู่บริเวณนี้นะครับ ไฟฉุกเฉินมีมาให้ USB Type A มี 2 ช่อง เกียร์ออโต้นะครับ สามารถ shift เป็น manual ได้ มีที่วางของนะครับ พร้อม power outlet อีกต่างหากนะพวงมาลัยเป็น polyurethane นะครับ เป็น multi function ด้วยก็สามารถควบคุมวิทยุได้เลยนะครับ คันนี้ก็ไฟส่องสว่างจะอยู่ทางขวา ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางซ้ายนะครับโอเคเลย ไฟตัดหมอกจะอยู่ทางขวาตรงนี้ มีปุ่มเปิดไฟด้านหลังรถนะครับ อยู่บริเวณด้านข้าง กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ กระจกแต่งหน้านะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไฟแต่งหน้าให้มาด้วยนะครับ ไฟส่องสว่าง แต่เป็นสีเหลืองนะ ตรงกลางนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าไฟส่องแผนที่นะครับ รวมถึงมีนี่นะครับ ที่ใส่แว่นให้มาพร้อมนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ถัดมาเดี๋ยวผมพาไปดู เบาะแถว2นี่คือเบาะแถว2นะครับ ก็เป็นเบาะหนังมีรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ยังไม่ผ่านการทำความสะอาดมานะ ก็จะมีร่องรอยคราบบ้าง แต่เดี๋ยวเราสปาทำความสะอาดให้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งเลยนะครับ ก็มีบันไดเสริมข้างให้มาด้วยนะครับ ก็ปิด นี่นะครับ เฮดรูมก็มีนะครับ เหลือๆเลยนะครับ ตรงกลางก็จะมีไฟส่องสว่างให้มา มีปุ่มสำหรับปรับแอร์นะครับ ปรับทิศทางของลมก็มีมาให้นะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงกลางมีหน้าจอนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เขาบอกห้ามใช้มือดึงนี่เห็นไหมมันออกมาเองนะ หน้าจอจาก Hyundai นะครับ สมมติจะปิดก็กดปิด ห้ามเอามือดึงเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะ เห็นปะ แน่น นะจอที่ติดมาจากโรงงานมันจะแน่น คุณเคยเห็นไหมแบบรถผมเคยไปนั่งรถเพื่อนแล้วเขาติดจอมาเองนะครับ จอมันจะดูหลวมๆนะแบบใช้งานไปเรื่อยมันจะหลวมนะอันนี้แบบแน่นปักนะไม่มีหลุดเลยนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันครับคุณผู้ชม ถัดมาผมพาไปทดลองขับมาดู feeling ของเจ้า Hyundai H1 คันนี้กัน ตามผมมาครับ มาครับทดลองขับกันนะครับ ต้องถอยก่อนนะเราจะออกก็ได้ดูกล้องมองหลังไปเลยในตัว ก็จอใหญ่นะครับ และยังมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เซ็นเซอร์เตือนแล้วนะครับ เป็นไงปลอดภัยนะคุณผู้ชม มีทั้ง park sensor มีทั้งกล้องนะครับ จัดเต็ม คือ Hyundai เป็นรถคันหนึ่งเลยที่ขับง่ายนะครับ ถ้าถามว่าจะสู้รถตู้หรูได้หรือเปล่านะ อย่างค่ายโตโยต้านะครับ ก็บอกว่า มันไม่ได้แพ้อะไรกันมากหรอกนะคุณผู้ชม ไม่ได้แพ้อะไรกันมากนะครับ ถ้าเทียบกับโตโยต้าหรอ Hyundai ต้องเทียบกับเวนจูรี่นะถ้าว่ากันตามตรง เทียบไม่ได้ค่ะเทียบไม่ได้ เพราะว่าเวนจูรี่อ่ะมันหลังคาเตี้ยเหมือนกันประตูสไลด์สองฝั่งก็จริงแต่มันนั่งบนล้อนะครับ คอมพิวเตอร์ไม่ได้คอมพิวเตอร์เป็นหลังคาสูง สรุปเทียบใครไม่ได้เลย สรุปว่ารถตู้หลังคาเตี้ยประตูสไลด์สองฝั่ง ก็ Hyundai นี่แหละ และเป็นดีเซลด้วย นะ มาครับ ลองความเร็วต่ำก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นคอสะพานกันแล้วนะครับ เปิดไฟเพื่อที่จะเข้าขวานะครับ ขับง่ายเลยเนี่ยรู้สึกว่ารถมันขับง่ายนะครับผมเคย test Hyundai ให้ดูแล้วนะ คือมันเป็นรถที่ขับง่ายเนี่ยช่วงล่างโอเค แล้วบวกกับยางด้วยนะที่ผมบอกว่าเขาเน้นเรื่องความนุ่มนวลนะครับ ลงคอสะพานนะครับ ไงโอเคเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ทัศนวิสัยตอนที่เราขับขี่นะครับก็นั่งอยู่สูงพอสมควรนะ เนี่ยบรรยากาศภายในรถก็โอเคเลยนะครับ แต่ที่แน่คือแอร์เย็นนี่ผมเปิดเบอร์2นะ ขึ้นคอสะพานลงคอสะพานช่วงล่างนิ่งๆเงียบๆไม่มีเสียงนะครับ พวงมาลัยก็ศูนย์ตรงเป๊ะนะฮะ ขับง่ายมันเป็นรถตู้ที่ขับง่ายจริงๆอยากให้ทดลองขับดูนะครับ ผมบอกเลยว่าผู้หญิงก็ขับได้นะเดี๋ยวผมไปยูเทิร์นบนคอสะพานนะ แล้วผมจะหักพวงมาลัยให้ดูแล้วกัน คือตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งอะไรมากมายนะครับ รอบก็อยู่ประมาณพันนิดๆเองนะวิ่งอยู่ 70-80 นะครับ คืออันนี้เล่าให้ฟังเล่นๆ ผมก็มีกลุ่มเพื่อนที่ใช้ Hyundai นะซึ่ง ส่วนมากคนขับ Hyundai นะครับ จะชอบมีคาร์ซีทอยู่เบาะหลังนะก็คือเพื่อนๆผมมีลูกน้อยกันอย่างนั้นแหละนะก็จะมีคาร์ซีทติดตั้งไว้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นรถที่แบบมีเบาะเพียงพอให้ติดคาร์ซีททิ้งไว้เลยไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะก็ได้ความสะดวกดีนะครับ มาขึ้นคอสะพานกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นแล้วนะ สะพานเกือกม้านะครับ ลองดูตรงนี้ก่อนฟังเสียง โอเคนะช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะครับ แน่นๆเลยนะ ยูเทิร์นด้วยมือเดียวเลยนะครับพวงมาลัยไม่ได้หนักนะครับฮุนได โอ้ง่ายๆเลย แล้วก็ถ้านั่งขับขี่มันสบายมากๆนะขับทางไกลผมว่าเอาอยู่เลยนะ ไปท่องไปเที่ยวนะครับขึ้นเขานะไปไหว้พระได้หมดนะเพราะแรงบิดเขาก็สูงอยู่นะครับ441 นิวตันเมตรนะครับ ลงคอสะพานนะครับ ขับง่ายจริงรถสมบูรณ์ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมสรุปท้ายคลิปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับตามผมมาเลยครับ รถตู้คันนี้ครบเครื่องเรื่องครอบครัวสุดนะครับผมก็เป็นรถที่ขับง่ายนะอย่างที่ผมบอกไปเลยเรานั่งอยู่ด้านหลังของล้อก็เหมือนขับรถเก๋งรถยนต์ทั่วๆไปไม่ต้องปรับตัวอะไรมากครับถ้าใครสนใจทดลองขับเจ้า Hyundai H1 คันนี้สามารถจับจองกันได้หรือติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับหารถอะไรหรืออยากพูดคุยกันสามารถติดต่อเข้ามาได้เรายินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ